สวัสดีครับ สวัสดี FC เพื่อนๆ ชาว YouTube นี่ครับ พี่ยาเอารถน้ำมาดูดน้ำออกช่วยครับ FC พี่ยา ตัวเป็นๆ ครับเนี่ย อาวุธประจำกายครับ เกิบบูท ยาเกิบบูททองคำ มาถึงก็ซ่อมเกียร์แต่เช้าแล้วครับ เพิ่งเสร็จ เพิ่งได้ดูด 4 โมงเช้า เอา เดี๋ยวค่อยต่อว่า ค่อยดูว่าพี่ยาจะทำอะไรต่อไปครับ ต่อจากเมื่อกี้ครับ พี่ยาขับรถน้ำครับวันนี้ FC พี่ยา รถคันนี้ขับได้คนเดียว คนอื่นมาขับ เกียร์ค้างเกียร์หักหมดครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ